อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อีแม่เฮ็ดส้มผักกาดหิ่นค่ะ ผักกาดหิ่นภาษากลางเอิ้นว่าผักกาดเขียวน้อยเด้อพี่น้อง ดองผักกาดเขียวน้อยจ้า ผักกาดหิ่นมันหลายค่ะ ขึ้นงามงามพี่น้อง กินกับป่นกับลาบก็ยังบ่เบิดค่ะ มันหลาย หลายแล้วก็งามพร้อม ก็เลยเอามาคั้นส้มผักค่ะ คั้นส้มผักก็ถ้ามันร้อนคักคักก็มื้อเดียวก็ได้กินแล้วพี่น้อง ข้ามไปอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ เก็บมาล้างค่ะ ล้างสะอาดสะอาดหลายหลายน้ำเลยค่ะ ก็เฮ็ดคือจั่งพวกส้มผักเสี้ยน ส้มผักหอมนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนผักกะหล่ำก็เฮ็ดคือกัน ก็ล้างแล้วก็มาคั้นใส่เกลือเนาะค่ะ บีบคั้นให้ความหืนมันออกค่ะ ลดความหืนออกเนาะค่ะ เนี่ยส่วนผสมมีข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวนึ่ง มีเกลือ ชูรสค่ะ แต่ว่าขั้นตอนแรกต้องละ ละ ล้างสะอาดแล้วอะค่ะ เอาเกลือโรยใส่แล้วก็คั้นค่ะพี่น้อง ขยำขยำ บีบน้ำมันออกจากผักค่ะ มันจะช่วยให้ผักมันอ่อนค่ะพี่น้อง มันยุบมันอ่อนเนาะค่ะ แล้วก็บีบเอาน้ำเหม็นเขียวน้ำหืนมันออกค่ะพี่น้อง คั้นไปสักพักสิมีน้ำออกมาจากผักค่ะ อันนี้บ่ได้ใส่น้ำเปล่าเด้อจ้า ใส่แต่เกลือพี่น้อง คั้นไปเรื่อยเรื่อยค่ะ นี่ค่ะน้ำออกมาเป็นฟองเลยค่ะ ผักกาดหิ่นนี่มันก็หิ่นสมชื่อ สมชื่อล่ะพี่น้อง แต่ว่ากินกับลาบกับป่นมันแซ่บค่ะ มันหืนค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็บีบ บีบน้ำออกค่ะ น้ำหืนหืนมันนี่ถิ้มเด้อค่ะพี่น้อง ปั้นน้ำหืนหืนมันออกแล้วเราก็จะเอาไปล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ปั้นออกอีกค่ะ ล้างน้ำเปล่าก็ส่ำล้างเกลือออกนำค่ะพี่น้อง มันจะเค็มเค็มเนาะ เพราะว่าเราโรยเกลือไปหลายค่ะ นี่ค่ะ เอามาล้างน้ำ ซาวซาวซาวให้มัน ให้พวกความหืนความหยังมันออกค่ะ ปั้นน้ำออกแล้วจั่งสิปรุงค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง มีชูรส เกลือ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนึ่งค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งใส่เพื่อให้มัน ให้มันเป็นผัก ให้มันเป็นส้มผักล่ะค่ะ ใส่หลายก็เป็นไวค่ะ อันนี้เฮ็ดกินเองก็เลยแบบ เฮ็ดแบบวิ วิถีพื้นบ้านเราเนาะค่ะพี่น้อง ก็ใช้มือไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ข้าวเหนียวนึ่ง เอาน้ำผสมจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ชูรส กะเอาตามปริมาณค่ะพี่น้อง ผักบักหลายเด้อจ้า แต่พอคั้นแล้วก็สิเหลือส่ำนี้ล่ะค่ะ ขยำขยำเสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่าอีกหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง อันนี้เกลือค่ะ ใส่แบบกะบ่ให้มันเค็มโพดเนาะค่ะ ให้มันพอดีแซ่บ นี่ล่ะจ้า ขยำขยำเสร็จก็ใส่หม้อปิดฝาไว้ค่ะ ถ้าอากาศร้อนร้อนนี่มันจะประมาณมื้อเดียวค่ะ ข้ามไปอีกมื้อหนึ่งก็สิได้กินแล้ว แต่ว่าถ้ามันบ่ค่อยร้อนนี่ก็จะสองมื้อค่ะพี่น้อง หนึ่ง หนึ่งถึงสองมื้อจะเป็นค่ะ จะเป็นส้มผัก นี่ค่ะ เทใส่หม้อแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ใส่หม้อใส่กระปุกก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าอันนี้เฮ็ดบ่หลายค่ะ เฮ็ดกินแบบด่วนด่วนเนาะค่ะ ปิดฝาไว้จ้ะ ค่ะพี่น้อง สองมื้อผ่านไปค่ะ กินได้แล้วค่ะ กินกับบักพริกดิบ แซ่บค่ะพี่น้อง ถ้ามีป่นนี่แฮ่งคักเด้อจ้า กินกับแจ่วก็ได้ค่ะ ตำแจ่ว แจ่วบักกอก แจ่วปลาแดกเรานี่แหละค่ะ ปลาทอดเนาะค่ะ ปลาทอด ปลาปิ้ง เข้ากันจ้ากับส้มผัก มาค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บนำกันค่ะ สวัสดีจ้า